เออกูห้องสาม
เรียนเรื่องต่อไปเรียนเรื่องต่อไป
เอาครู
อย่าพูดเยอะ
อ้าวมันเป็นไรอ่ะ
อะไรกูเช็คอินเนี่ย
มึงก็กด มึงกดก็อตอิดดิ
อะไร
เออกดแอค
จะเรียนเรื่องต่อไปแล้วพร้อมยัง
พร้อมครับผม
เออการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่าสองโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ อ่ะเดี๋ยวมารู้จักทฤษฎีบทเศษเหลือก่อน ทฤษฎีบทเศษเหลือนี้เขาบอกว่า ถ้าหารพหุนาม พี เอ็กซ์ อันนี้คือโจทย์จะให้มา ด้วยพหุนาม x ลบ a อันเนี้ยส่วนแรกอะโจทย์จะให้มาก่อนแต่ว่าพอหลังๆอะเราจะต้องหาเองว่า a คืออะไร อ่ะที่ a เป็นค่าคงตัวแล้วจะได้เศษเป็น พี เอ ก็คือหา พี เอ็กซ์ เนี่ย แปลงโจทย์เป็น พี เอ สมมุติว่า สมมติว่ามี อ่ะโจทย์จะกำหนดมาว่า x ลบหนึ่ง แปลว่าเราก็ต้องหาหาค่า x อ่ะย้ายข้างนี้จาก x ลบหนึ่ง จากหนึ่งเนี่ยลบกลายไปเป็นอะไร
บวกบวก
เออก็กลายไปเป็นบวกแสดงค่า x เท่ากับหนึ่งเราก็เอาค่า x มาใส่ตรง พี เอ เลยก็จะเป็น พี หนึ่ง
พี เอ
เราก็จะหาค่าได้มาแล้วก็จะได้เศษมา เดี๋ยวครูจะบอกว่าได้เศษมาแล้วทำไงต่อ อ่ะไปต่อ ทีนี้เศษที่เราจะได้มันจะมีอยู่สามแบบ ก็คือเศษเป็นบวกเศษเป็นลบแล้วก็เศษเป็นศูนย์อ่ะถ้าเศษเป็นบวกกับเศษเป็นลบแปลเราหารลงตัวหรือไม่ลงตัว
บวก
ฮะ
ไม่ ไม่ลงตัว
ถ้าสมมติว่าเราหาแล้วมีเศษแปลว่าลงตัวหรือไม่ลงตัว
ไม่
ไม่ลงตัว
เออไม่
ไม่ลง
ลงตัว
แต่ถ้าเราหารเศษแล้วเป็นศูนย์เอ้ยถ้าหารถ้าหารอะไรสักอย่างแล้วเศษเป็นศูนย์แปลว่าหารลงตัวหรือไม่ลงตัว
ลงตัว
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 ใช่ถูกต้อง ก็คือถ้าเราหาร แล้วมันมีเศษแปลว่าตัวที่เราหารนั้นอ่ะไม่ใช่ตัวประกอบของพหุนามเราก็จะไม่สนใจ แต่ถ้าเราหารแล้วเศษเป็นปุ๊บแปลว่าตัวประกอบที่เรานำมาหารน่ะ เป็นตัวประกอบของพหุนามด้วยทีนี้เรามาดูโจทย์ก่อน จงใช้จงใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือที่ได้จากการหารพหุนามดังต่อไปนี้ก็คือ
อือหือครับ เกิน
ข้อที่หนึ่ง x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก ห้า x บวกห้าด้วย x บวกหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นตัวหารทีนี้เขาให้ค่ามาแบบนี้เราก็จะต้องหาค่า x เองถูกไหม เราก็ย้ายข้างมาเลยให้ x อยู่เดี่ยวๆและย้ายอะไรไป ย้ายอะไรไป
ย้ายหนึ่ง
ย้ายบวกหนึ่งย้ายเครื่องหมายมันไปด้วยจากบวกหนึ่งกลายไปเป็น เครื่องหมายมันจะตรงข้ามกันเวลาย้ายไป
อะไรวะ ลบลบหนึ่ง
เออก็จะกลายเป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ เห็นไหมครูจับ ครูจับพหุนามมาใส่ px อ่ะพอใส่ px เสร็จเรารู้แล้วว่า x เท่ากับลบหนึ่งมันก็จะกลายเป็น p ลบหนึ่งอ่ะหาค่าเลยเห็นไหมตรงไหนมี x เอาค่า x ลงไปใส่ นี่ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่ง ทีนี้มาช่วยครูหาค่าก่อนเร็ว ลบหนึ่งยกกำลังสามได้อะไร
ลบหนึ่ง
อะไรวะ
ลบหนึ่งกำลังสามก็คือลบหนึ่งคูณลบหนึ่งคูณลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ได้อะไร
ค่าตรงข้ามเป็น
ได้ลบหนึ่งครับ
ลบหนึ่ง
ถูกต้องได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง
เนี่ยเนี่ย
บวก อันนี้สามเอาไว้ก่อนนะจัดการลบหนึ่งกำลังสองก่อนลบหนึ่งกำลังสองได้เท่าไหร่
ลบหนึ่งครับ
ลบหนึ่ง ลบ
ลบหนึ่ง
มันจะตัดภายในอีกสิบนาทีเดี๋ยวพวกเธอเข้ามาในลิงก์เดิมนะ เพราะว่า
ครับผม
เพราะว่ามันให้ใช้แค่สี่สิบนาทีถึงหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะต่อลบหนึ่งกำลังสองได้อะไรนะ
ได้หนึ่งนะ
เออได้หนึ่งหนึ่งคูณสามได้
ใช่ไหมลบหนึ่ง
ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่สี่
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่
หนึ่งคูณสามได้สาม
สาม สามเอาเมื่อกี้ได้ยินบวกแป๊บนึงไม่นับกูไม่นับลืมลืม
ต่อไปต่อไป
นับ
ห้าคูณลบหนึ่งได้อะไร
ห้าคูณลบหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อมันสลับไปเองอ่ะ
ได้ห้าครับ
ห้าเหรอห้าคูณลบห้าเหรอ
ได้ห้า
ก็
ลบห้า
สี่
ลบห้า
เออได้ลบห้า แล้วก็บวกห้า อ่ะทีนี้คิดเลขเลยได้เท่าไหร่ ลบห้าบวกห้าได้เท่าไหร่เนี่ย
ลบห้าบวกห้าได้ศูนย์
ลบห้าบวก ได้ได้ลบห้าป่ะครูได้ลบ
ศูนย์ครับ
ห้าได้ศูนย์ลบหนึ่งบวกสามอ่ะ
ศูนย์ดิลบ ลบหนึ่งบวกสาม
เออว่ะ
สอง
ได้ ได้ได้อะไรวะ
ลบหนึ่ง ได้ได้สองป่ะได้
ได้ได้สาม
เออ
ได้สาม
ได้สองสองบวกศูนย์ได้
อ้าวโอ้โด
สอง
สองบวกศูนย์ได้สองแปลว่าข้อนี้มีเศษคือ
บ้าง
สอง
อ่ามีเศษคือสองหารลงตัวหรือไม่ลงตัว
ลงตัว
ตัวลงตัว
เฮ้ย
ลงตัวหรือไม่ลงตัวมันมีเศษอะ
ไม่ลงตัวครับ
ลง
ลงตัวครับไม่ลงตัวครับ
ไม่ลงตัวครับ
ลงตัว ไม่ลงตัวเออไอ้เหี้ยเอ้ย
แปลว่า แปลว่า x ลบหนึ่งเป็นตัวประกอบของพหุนามนี้ไหม
ไม่
ไม่
ไม่เป็นถูกต้อง
ไม่
เอออ่ะต่อไปข้อที่สองข้อที่สองข้อนี้
ดังนั้น x
ข้อนี้ต้องเป็น p อะไร px อยู่ไหมหรือว่า p อะไร
พีทีอ่ะครู
เออถูกต้องเก่งมากโอ้ยน่ารัก มันเป็น พี ที
เย้
อ่ะแล้วก็เอาพหุนามนี้มาใส่
ทำไมอะครู
ไม่ไม่น่ารักครับไม่น่ารักหรอก
น่ารักครับน่ารัก
ไม่น่ารักหรอกไม่ไม่ต้องหัวตัวเองอะ
อ่ะ ต่อไป ต่อไปค่า t มันเป็นอย่างนี้เราก็ย้ายมันเลยต้องการ t ให้อยู่เดียวๆต้องย้ายอะไรไป
ชีก็ย้ายสี่
ย้ายสี่
ย้ายบวก
ไปบวกสี่
ไปเป็น
บวกสี่ลบสี่ครับ
ลบสี่ครับ
เออเป็น แปลว่าค่า t ของเราคือลบสี่
อืม
ทีนี้กูก็ใส่ลบสี่อ่ะตรงไหนมี t เอาลบสี่เข้าไปใส่นี่ตรงนี้มี t ตรงนี้มี t ตรงนี้มี t เอาลบสี่เข้าไปใส่ คิดเลขหน่อยเร็ว ลบสี่กำลังสามได้อะไร
อื้อหือเรื่องกำลังสามเนี่ยไม่รู้เลย
ลบสี่กำลังสามก็คือลบสี่คูณลบสี่
บัฟฟาโล
สามสิบลบสามสิบหกเหรอครู
นะ
ลบ
มี
สี่
สามสิบหกเหรอ
คนใช้เครื่องคิดเลขครับมีคนใช้เครื่องคิดเลข
คูณสี่ได้
เออใช่ใช่
เออใช่ครับใช่ครับเขาใช้เครื่องคิดเลขครับ
ครูครับครูครับครูครับ ครูครับ
ใครใช้วะ
ไป
หักหักคะแนนในไอ้พัชรพลกับไอ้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 แฝดได้ไหมครับ
โอ้ยอย่ามาพูด
มันมันมันใช้เครื่องคิดเลขใช้เครื่องคิดเลขครับ
เออไอ้แผนมันใช้เครื่องคิดเลขครับ
เรียนยังไงไอเวน
ไม่ได้อย่างขี้โกงดิ
ผมไม่ได้ขี้โกงครู
ใช่มันขี้โกงครับ
นิสัยไม่ดีโกงตั้งแต่เด็กฟ้อง
ไอสัตว์มันมาเรียก
ไม่ไม่คนอื่นคนอื่นคนอื่นเขาคิดกันอยู่ไอ้นี่อยู่ดีตอบเลยอ่ะดูคิดดูดิ
แม่แน่
อ่ะครูขอถามก่อนว่า
โอ้กูเก่งนะ
เขาเรียกว่าคนสมอง
ถ้าเลข เอ้ยเงียบก่อนถ้าเป็นลบสี่ยกกำลังสามเนี่ยคำตอบจะออกมาติดลบหรือว่าไม่ติดลบ
ฟังครู
ติดลบ
แล้วกำลังสอน
อ่ะแล้วถ้าเป็นลบสี่กำลังสองอ่ะ
ลบสี่กำลัง
ก็
ติดลบหรือไม่
ติดลบดิครู
ติด
ติดเหรอ
ไม่ติดดิ ไม่ติดอ่ะ
ติด
ไม่ติดอ่ะจำไว้เลยถ้าฐานเป็นลบแล้วมันเป็นกำลังคี่จะต้องติดลบแต่ถ้าฐานเป็นลบแล้วเป็นกำลังคู่จะไม่ติดลบเห็นไหมลบลบเจอกันเป็น
อ๋อ
บวกอ่ะแล้วบวกมาเจอลบอีกก็เป็นลบ
บวก
ใช่ไหม
ลบ
ไม่ใช่นี่หว่า
เออ อ่ะสรุปว่าสิบหกคูณสี่ได้เท่าไหร่เนี่ย
สาม
สิบหก
สี่หนึ่งสี่ สี่
แป๊บหนึ่ง
ห้า
หาเครื่องคิดเลขแบบ
ไอ้เหี้ย
ที่เลขวะ
โอ้
หกสิบสี่หกสิบสี่ครับ
สี่ร้อยยี่
เออ
สิบสี่
ไม่แปลกใจกับตัวเองเว้ยไอ้เหี้ยแบบว่าปิดเทอมมันแป๊บเดียวอ่ะจำสูตรคูณไม่ได้สักแม่
ครูผม
หกสิบ
เท่
ตอบผมตอบได้สี่ยี่สี่อ่ะครู
เหี้ย เขาเขาท่องแม่สิบหกกูได้สามสิบสอง
เท่จริงเลย
ได้สิบ
ได้ลบหกสิบสี่ บวก สี่กำลังสองได้อะไร ลบสี่กำลังสองได้อะไร
ลบสิบสี่กำลังสอง
ได้ สี่บวกสี่สี่แล้ว
สิบหก สิบหก
คู่คู่เป็นบวก
เท่าไหร่นะ
สิบหกครับ
สิบหก
สิบหกอ่ะ
ลบ
ไปเลย
ยี่สิบสองคูณลบสี่ได้อะไร
สี่สี่สิบหก
สิบสองคูณลบสี่
สิบสองคูณลบสี่ได้
สี่สองสิบแปด
แปดสิบแปดครับ
หืม
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะหาเครื่องคิดเลขว่ะ
แปดสิบแปดหรือเปล่า
โอ้โห เนี่ย
แปดสิบแปดครับ
เนี่ย เออได้ลบแปดสิบแปด
แปดสิบแปดครับ
อ่ะแล้วก็
นี่ก็เฉยเครื่องเลข
ไม่ได้ใช้
คิดเลขหน่อยเร็ว
ไม่มี
สามคูณลบหกสิบสี่ได้อะไร
สามคนลบ
สามคน
โห
ติดลบไหมติดลบไหมตรงเนี้ย
ร้อยเก้าสิบสองครับ
ไม่ถนัด
ร้อยเก้าสอง
ติดลบไหม
ร้อยเก้าสองครับ
ติดลบครับครูเพราะมันเป็นเลขคี่ไงใช่ไหม
อ่า ลบร้อยเก้าสิบสอง บวกกับ สิบหกคูณแปด
โอ้คิดไม่ได้เนี่ย
สิบหกคูณแปด
อันนี้คิดไม่ได้
ร้อยยี่สิบแปดเหรอ
ได้ร้อยยี่สิบแปด
ใช้เครื่องคิดเลขครับดูเขาทำมา
อะไรต่อ อันนี้ลบเจอลบเป็นอะไรเนี่ย
บ้าน เลขนะครับ
เราเจอเราเป็นบวก
บวกครับ
บวก
อ่าลบเจอลบเป็นบวก ทีนี้ก็เป็นแปดสิบแปดลบยี่สิบแปดได้อะไร
เท่าไหร่วะ
หกสิบหกครับ
แต่เรา
ได้หกสิบ
หกสิบ
โอ้ไม่เคยทันใครเลยอะเฮ้ย
อ่ะ เลขอันนี้ก่อน เลขอันนี้ก่อน
กูเนี่ยไม่ทันกูต้องพูด
ร้อยยี่สิบแปดบวกหกสิบ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปด
ร้อยแปดแปด
ร้อยสิบแปด
สิบแปด
อ่า
ร้อยแปด
แปด
ร้อยแปดสิบแปดลบร้อยเก้าสิบสองบวกร้อยแปดสิบแปด
สิบแปด โอ้
ลบร้อยเก้าสิบสอง
สี่ครับ ลบสี่
อืม
ก็ต้อง
เหลือสี่
ครับ
เป็นลบเท่าไหร่วะ
เหรอ
ลบสี่
ลบ
นี่คือเรา
ครับ
ลบสี่
ต้องเอา
ลบสี่
ครูครับ
อะไรวะลบแปดไอ้ยลบลบ
ลบ
เหลือลบสี่ครับ
สี่
อ่าตอบลบสี่ถูกต้อง
เฮ้ยถูกด้วยเว้ย
อะไรวะคือเราต้องเอามาลบกันก่อนแล้วค่อยเอามาบวกกันนะ
เฮ้ย
หึ
ไม่มึงเห็นป่ะล่ะไอ้ค่าไอ้ไอ้ลบร้อยเก้าสิบสองอ่ะมันลบไม่ใช่เหรอแล้วมันก็
อะไรอ่ะ เออตัวไหนติดลบเราก็ต้องดูว่าตัวติดลบมันมากหรือมันน้อย
มาบวกกับ แปดไง
ใช่
อย่าอื่นอย่าอื่น
เออเนี่ยถ้าตัวติดลบมันมากกว่าตัวที่เราบวกเนี่ยแปลว่าคำตอบจะติดลบ
มือเหนียว เห็นไหม
ก็ไม่ก็ไม่หนักแต่เพื่อน
แต่ถ้ามันเท่ากันนะ
อะไรนะ
ถ้ามันเท่ากันนะ
ถ้ามันเท่ากันเป็นอะไรอ่ะเป็นลบเก้าสิบแปด บวกเก้าสิบแปดอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็ได้ศูนย์
ครับ
เออก็ได้ศูนย์ไง
เออฉลาดหน่อยเนี่ย
เออ
มึงยังตอบไม่ทันกูเลย
นี่ไง นี่ไงโดนด่า
อ่ะข้อนี้เป็นเศษลบสี่
ทำไมทำไมอะ
เศษลบสี่แปลว่าหารลงตัวหรือไม่ลงตัว
ไม่ลงตัวครับ
ต้องหารไม่ลงตัวแปลว่า
ไม่รู้
t บวกสี่เป็นตัวประกอบของพหุนามนี้ไหม เป็นหรือไม่เป็น ฮัลโหล
ฮัลโหลมีใคร
แป๊บนึงครับคิดแป๊บ
มีใครอยู่ตรงนี้ไหม
สี่เป็นตัวประกอบของพหุนามนี้ไหม
อยู่ในใจเสมอ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น เออ พวกเธอจดทัน
เป็น
ไม่ทันครับ
ไม่ทัน
งั้นเดี๋ยวครูอัดคลิปไว้แล้วเธอไปดูทีหลังนะ
ให้จดด้วย
โอเคครับ
ให้จดด้วย
โอเค
โอเคครับเอาจดจดใช่ไหมเนี่ยครู
ไม่จดไม่จด
เออ จดดิ
ไม่จดครับ
เอาจดอ่ะโอ้โห
ไม่งั้นจะให้เอาสมุดปากกามาทำไม
อืม
แต่ไปจดย้อนหลังได้ครูอัดคลิปไว้อยู่
เยอะแยะ โอ้ครูไม่บอกอ่ะ
โอเคครูจดย้อนหลัง
พวกผมก็เลยแบบ
ครูแล้วงานนี้ต้องส่ง
ครูอัดคลิปไว้อยู่ไปจดย้อนหลังได้
แล้วงานนี้ต้องส่งมันอ่ะ
ส่งดิ
เออเขาบอกให้ส่งนะส่งเลย
อ่ะ มาดูข้อที่สามมาดูข้อที่สาม
เออเพิ่งส่ง
ถ้า ถ้าสิบโมงยี่สิบบอกครูด้วย
ดาว
เหลืออีกสิบสิบสี่นาทีครูเดี๋ยวนับให้
เหรอ เนี่ยเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีครึ่งมันจะตัดแล้วเดี๋ยวเข้ามาใหม่ด้วยนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเช็คชื่อท้ายคาบสิบนาที
ครับ
อ่ะมาดูข้อนี้
ครับ
ข้อนี้ต้องเป็น พี เอ็กซ์ หรือเปล่า ต้องเป็น P อะไร
P
พีเอ็ม
ข้อนี้เป็น พีเอ็ม
สองจุดห้าไหม
อ่า อะไรวะ
G N
อ่ะ
มุกอะไรเนี่ย
T
<laughs> เอาข้อนี้ข้อนี้ M เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ข้อนี้ M เท่ากับเท่าไหร่
บวกหนึ่ง
บวก
หนึ่ง
บวกหนึ่ง
อ่ะหนึ่งก็คือค่าหนึ่งใช่ไหม แปลว่าเราต้องหา
ครับผม
P หนึ่ง อ่ะ P หนึ่งมี M ตรงไหนเอาหนึ่งไปแทนตรงนั้น มี M ตรงนี้เอาหนึ่งไปแทน นี่นี่ อ่ะหนึ่งกำลังสามได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งสามได้
ได้สาม
อ่า หนึ่ง
หนึ่งครับ
บวกหนึ่งกำลังสองได้อะไรลูก
ได้หนึ่งป่ะโหได้สอง
หนึ่งคูณห้าได้อะไร
หนึ่งคูณห้าได้ห้า
ก็ได้ห้า
อ่ะหนึ่งคูณห้าได้ห้า บวกสามคูณหนึ่งได้
สาม
สามครับ
สามลบเก้า <coughs> หนึ่งบวกห้าบวกสามได้เท่าไหร่
หนึ่งบวกห้าบวกสามได้เก้าครับ
สิบ เก้าเก้าครับเก้า
อ่ะ
เก้า
ลบเก้าเหลือ
ศูนย์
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 ศูนย์